ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ บัญชาพาชมนะครับก็พาพวกเราลงทางใต้มาเยี่ยมชมทะเลสาบ สงขลานะครับแล้วก็จะพาชมกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่ ท่าเสาตำบลกระทิงหม้ออำเภอสิงหนครนะครับซึ่งชุมชนแห่งนี้ จากการใช้ทรัพยากรที่ขาดการยั้งคิดขาดการบริหารจัดการจนทำให้ทรัพยากร เหลือน้อย ชุมชนเองจึงได้รวมกลุ่มกันคิดอ่านจนตกผลึกนะครับ ร่วมกันมาตั้งเป็นกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งเพื่อดูแลทรัพยากรในทะเลสาบ สงขลา
นะครับ ก็ ในมาพูดถึงในเรื่องของทะเลสาบสงขลานะครับทะเลสาบสงขลาก่อนที่จะมีกลุ่มอนุรักษ์เกิดขึ้นทะเลสาบสงขลาเราก็รู้อยู่แล้วว่า มันมีความอุดมสมบูรณ์มาก นะครับ แต่ ก่อนที่จะ หลังจากที่ว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ในระยะเวลาเพียงประมาณ 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับ มันได้มี การทำประมง นะครับที่ เขาเรียกว่า คือเกินขอบเขต ที่มีเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายมากมายนะครับทำให้พวกสัตว์น้ำวัยอ่อนพวกนี้ มันหายไป นะครับ ซึ่งนี่พวกเราก็ได้มีการ นะครับรวมตัวเกิดขึ้นนะครับ จากคนที่มีเครื่องมือที่ผิดกฎหมาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้นอน อวนรุนอะไรประมาณนี้ครับ ก็ได้เลิกไปนะครับ ก็รวมตัวกัน ในชื่อกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่นะครับ จัดตั้งขึ้นเมื่อ ปีพ.ศ. 2557 นะครับ จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาก็คือกรมประมงนะครับ กรมประมงเข้ามาสนับสนุนนะครับเข้ามาช่วยเหลือ ให้พวกเราได้เดินไม่ได้ในทิศทางของการอนุรักษ์นะครับ เราได้ ทำการอนุรักษ์ก็คือการพื้นที่นะครับ เรามีพื้นที่ทั้งหมด384 ไร่ นะครับจากฝั่งไปประมาณ 400 เมตรนะครับห้ามทำประมงทุกชนิด นะครับ
ภายในห้วงเวลาไม่กี่ปีที่ได้ร่วมกันจัดตั้งเป็น ฟาร์มทะเลนะครับทำให้ทรัพยากรตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสัตว์น้ำที่ค่อนข้างจะ หายากแล้วก็ไม่พบมาเป็นเวลานานปลากดขี้ลิงนะครับซึ่งเป็นปลาพื้นถิ่นก็ได้กลับ มา จำนวนเยอะนะครับ เยอะมากๆจนกลายเป็นจุดเช็คอินเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปให้อาหารเข้าไปเยี่ยมชมจนสามารถจัดตั้งเป็นกลุ่มมีรายได้นะครับเอามาบริหารจัดการกลุ่มและก็มีกติกาของชุมชนส่วนหนึ่งนะครับที่จะนำเงินจากการขายอาหารปลาไปบริหารจัดการในชุมชนได้ จนสามารถส่งเข้าประกวดนะครับชนะ รางวัลชนะเลิศโครงการประกวดชุมชนประมงดีเด่นภายใต้โครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของ ชุมชนประมงประจำปี 2563
หลังจากที่เราทำบ้านป่านะครับ บ้านป่ามีล้าง บ้านป่ามีลักษณะหลายรูปแบบด้วยกันลักษณะหนึ่งที่เรามีความภาคภูมิใจก็คือลักษณะของบ้านป่าไม้เลขเก้านะครับเป็นแรงผลักดัน นะครับ ให้เรานึกถึง นะครับหรือว่าพูดง่ายๆว่าสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านก็คือรัชกาลที่9นะครับเราสร้างขึ้น ถวาย โดยรวมตัวกันของคนในชุมชนนะครับ จากปี57จนถึง64ก็เป็นเวลาเกือบ7 ปีด้วยกัน นะครับ สิ่งต่างๆได้เปลี่ยนไป นะครับในทิศทางที่ดีขึ้น มีสัตว์น้ำนะครับมากขึ้นเพิ่มขึ้น สัตว์น้ำที่หายไปไม่ว่าจะเป็นปลากดคีรีนะครับปลาตะกับ นะครับปลาพวกนี้ที่ปริมาณเพิ่มขึ้นมีปลากระพงมีสัตว์น้ำตัวใหญ่ๆตัวเติบๆนะครับให้พี่น้องได้จับ ซึ่งหลังจากนี้นะครับมีอนาคตข้างหน้าสถานที่นี้รูปกลุ่มอนุรักษ์นี้นะครับกลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งและปลาทะเลของชุมชนนะครับ จะพัฒนาต่อยอดนะครับ ไป ในทิศทางที่ดีว่าเดิมคือยกระดับนะครับยกระดับก็คือยกระดับให้เป็นศูนย์ การท่องเที่ยวนะครับศูนย์การเรียนรู้ หรือว่าการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์นะครับเพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้มีรายได้เพิ่ม ได้มาแล่ได้มาเห็นถึงการอนุรักษ์ว่าทำไมถึงเกิดอันนี้ขึ้น นะครับทำยังไง มันถึงได้มาถึงขนาดนี้นะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ให้เด็กๆเยาวชนได้มีจิตสำนึกได้มีเวลานะครับ ได้กลับหวนมามองถึง การรักษานะครับวิถีชีวิตของชาวประมงวิถีชีวิต นะครับความเป็นอยู่ของคนในชุมชน มาช่วยกันรักษาทรัพยากรที่มีอยู่ในทะเลสาบสงขลาบ้านเรา นะครับ ก็ท้ายสุดนี้ผมก็อยากขอบคุณนะครับ กรมประมงนะครับ ศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่เดินกับเรามาตลอดนะครับศูนย์ป้องกันและปราบปรามทะเล
กลุ่มอนุรักษ์ชายฝั่งฟาร์มทะเลชุมชนบ้านใหม่ท่าเสาแห่งนี้นะครับก็จะเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญของตัวอย่างของทะเลสาบสงขลาที่จะเป็นแบบอย่างนะครับให้กับกลุ่มอื่นๆและประชาชนในจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่ง อยู่ในเขตทะเลสาบสงขลานี้ได้ นำมาเป็นแบบอย่างที่จะทำให้ทรัพยากรกลับคืนมาสู่ทะเลสาบสงขลาอย่างยั่งยืนต่อไปครับ